สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวนำคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ ในรูปแบบของภาพยนตร์ที่สอดแทรกความรู้ ความบันเทิง สร้างจินตนาการในมุมมอง 360 องศา ของโรงภาพยนตร์หอดูดาว 360 องศา หรือ Evolution Cinema Planetarium ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล จังหวัดภูเก็ตค่ะ จากความมุ่งมั่นของบริษัท Evolution Ra จำกัด ที่เน้นผลิตสื่อภาพยนตร์ สร้างความบันเทิง เสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กๆ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ ให้ได้ท่องโลก 360 องศา กับภาพยนตร์ 5 เรื่องราว 5 สัมผัสแห่งจินตนาการ เสมือนหนึ่งเข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์จริง พร้อมฝึกฝนทักษะด้านภาษาต่างๆ อาทิ ภาษาไทย อังกฤษ และรัสเซีย ที่ซึ่งให้ผู้ชมสามารถเลือกฟังได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ
Exactly 1,200 brothers, but not one of
Open Heart Day จึงเป็นหนึ่งในกิจกรรมวันนี้ค่ะ ที่ทางทีมงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน เปิดมิติใหม่ให้กับน้องๆที่มีโอกาสน้อยกว่าคนอื่น จาก 5 มูลนิธิในจังหวัดภูเก็ตได้แก่ มูลนิธิเด็กโสสะ โครงการบ้านลุงพิทักษ์ โครงการสถานแรกรับพิทักษ์เด็กภูเก็ต มูลนิธิหมู่บ้านเด็กตะวันฉาย และมูลนิธิเด็กลากูน่าภูเก็ต รวมจำนวน 120 คนได้เข้ามาชม มาสัมผัสกับบรรยากาศมหัศจรรย์ที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ณ โรงภาพยนตร์ Evolution Cinema Planetarium หรือโรงภาพยนตร์หอดูดาว 360 องศา แห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต และเป็นแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากนี้แล้วนะคะ น้องๆทั้งหมดยังได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานจัดให้ มีการวาดภาพระบายสี เป่าลูกโป่ง เล่นเกมกับตัวตลก พร้อมอิ่มอร่อยกับอาหารเลิศรสต่างๆ ที่ร่วมสนับสนุนในครั้งนี้ สร้างความเพลิดเพลินสนุกสนานกันทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ บริษัท Evolution Ra จำกัด ขานรับนโยบายของรัฐบาล ที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ASEAN Economics Community ในปี 2558 ที่จะถึงนี้ เห็นได้จากภาพยนตร์ที่มีบทพากย์หลากหลายภาษา จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กหรือผู้ใหญ่ มีทางเลือกอีกมุมหนึ่งในการเสริมทักษะด้านภาษา ในการเข้าชมภาพยนตร์ณโรงภาพยนตร์ Evolution Cinema Planetarium หรือโรงภาพยนตร์หอดูดาว 360 องศา จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยค่ะ หากวันนี้ร้อยตะวันพันดาว ขอปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่ง กับบริษัท Evolution Ra จำกัด ทีมงานต่างชาติ ที่นำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาให้เราได้ชมกัน เป็นการเรียนรู้เท่าทันด้านการสื่อสาร ด้านภาษา ด้านเทคโนโลยี และอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ต้องปรบมือให้ด้วยการนำน้องๆได้ชมฟรี หากคุณผู้ชมเป็นหนึ่งที่ต้องการชมภาพยนตร์แล้วก็ไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091-654-5916 สอบถามกันตั้งแต่เนิ่นๆ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ โรงภาพยนตร์ Evolution Cinema Planetarium ชั้น 1 อาคาร Central Festival ภูเก็ต บริเวณลานลม ติดกับร้าน Starbucks เปิดบริการ 11 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ